สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardian นะครับผม คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแยกมาจากกากไปเทพ EP 1 เนาะก็จะเป็น EP 1.1 แล้วกันเนาะแยกมาจะเป็นสอนการ AFK ฟาร์มพระจันทร์หรือเพชรเนาะ จะได้เอาไว้สุ่มตัวละครแล้วก็หา reroll ได้อย่างมหาศาลเลยนะ วิธีการก็คือเราต้อง AFK ในด่านพวก Infinity นะครับผม ขั้นแรกก็คือต้องลง story ให้จบก่อนอะลงให้จบสักอันนึงก็ได้นะ อันไหนก็ได้ เนี่ยสี่ด่านเนี้ยแต่ถ้าเกิดอยากให้มันจบไวๆก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้ว Academy เนี่ยอันเนี้ยดีกว่า แต่ถ้าเกิดจะทำ quest 300 wave ด้วยก็แนะนำเป็นด่าน 3 เนาะเนี่ยด่าน 3 Infinity อันนี้เนาะเราก็จะได้ quest 3 อันนี้ไปด้วย 300 wave ตรงนี้ไปด้วยเนาะนี่จะได้ reroll 50 แล้วก็เหรียญม่วงเนาะที่เอาไว้แลกตัวละครตรงอาเนียเนาะก็จะโอเคกว่าปะเดี๋ยวไปดูโปรแกรมกันดีกว่าว่าเราใช้โปรแกรมไหนเนาะเดี๋ยวจะพาโหลดด้วยแล้วกันจะได้รู้เนาะว่าใช้ตัวไหน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนาะ หน้าจอนี้ก็อารมณ์เหมือนอยู่ในโทรศัพท์ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือง่ายๆเนาะ ก็จะเป็นตัวสีเหลืองอันนี้นะ เห็นเมาส์หรือเปล่า นี่นี่ตัวสีเหลืองอันนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่นี่ตัวนี้ สีเหลืองๆนิ้วเหลืองนี่นะ เวลาการที่เราจะโหลดก็เข้าพวก Play Store อะไรอย่างงี้ก็ได้ เข้าไปโหลดนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปโหลดเลย แล้วก็ เข้ามาที่แอปนะ แล้วก็ search หาแอปได้เลยนะ อ่ะ พิมพ์ไปเลย Auto Clicker อ่ะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นี่ พิมพ์ตามนี้เลยเห็นปะมันจะขึ้นอันแรกเลย ไอ้มันจะขึ้นอันแรกเลยนี่นะ มันจะขึ้นอันแรกเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่นะ อันนี้นะ เหมือนเมาส์มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ก็คือต้องพยายามดูดีๆแล้วกันนี่ อันนี้นะ นี่ อันนี้โหลดเลยสีเหลือง โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็เปิดนะ เปิดแอป ให้เรียบร้อย แล้วก็อันแรกคือจะแค่ใช้แค่ปุ่มเดียว แต่เราจะใช้หลายอันเนาะก็คืออันที่2ตรงนี้นะครับผมนี่ อันนี้นะ เห็นปะนี่นี่นี่เมาส์มันอาจจะไม่ขึ้นนะ อาจจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็คืออันที่เรา save ไว้เนาะ ถ้าเกิดเคย save ไว้มันก็จะมีเห็นปะ นี่ save ไว้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาใหม่ปุ๊บเราก็กดอันแรกนี่ new config ตรงนี้ปุ๊บ นี่มันจะมีแอปขึ้นด้านซ้ายละ บางทีแบบพี่ปุ่มมันใหญ่เกินเล็กเกินสามารถปรับได้นะ อ่ะเวลาเราจะตั้งเนาะก็ตรงนี้นะครับผมข้างล่างสุดนี่เห็นปะมันจะมี common setting นี่ตรงนี้เนาะสามารถปรับขนาดไซส์ได้ว่าจะให้ปุ่มมันใหญ่แค่ไหน แต่ส่วนตัวจะเอาเล็กๆไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันที่2นี้จะเป็นปุ่มแบบ ปรับ ปุ่มเครื่องมือเนาะตอนที่เราอยู่ใน map สามารถปรับได้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเปิดอันนี้นะ enable แล้วก็ new config แล้วกัน แล้วทีเนี้ยเราก็เข้า map ได้เลยนะ ห้ามปิดห้ามปัดทิ้งนะ เรายุบแอปเนี้ยลง แล้วก็เข้า map ได้เลย ไปเจอกันใน map นะครับ อ่ะเราเข้า map มาแล้วเห็นปะหน้าต่างแอปก็ยังอยู่ เพราะเราไม่ได้กาทิ้งเนาะเราแค่ยุบไว้เฉยๆมันก็จะเข้ามาด้วย แต่ถ้าเกิดเรากาแอปทิ้งมันก็จะหายไปด้วยเนาะก็ต้องระวังให้ดีแล้วกันเผื่อบางคนงงเนาะว่าแอปหายไปไหนเนาะเราก็เลือกด่านได้เลยตามใจชอบแล้วนะ story เลือกได้เลยตามใจชอบเราชอบด่านไหน เราต้องผ่านก่อนนะเราต้องผ่านให้หมดก่อนเราถึงจะเลือกได้เนาะ จริงๆเล่นด่านแรกจบขี้เกียจลงด่านอื่นก็เล่นด่านแรกก็ได้ปล่อยด่านแรกก็ได้แต่ถ้าเกิดคนแบบ อยากลงให้จบไหนๆก็เล่นแล้วก็เลือกเอาเลยด่านไหนก็ได้แต่ส่วนตัวชอบเล่นด่านนี้มากกว่าเนาะเพราะว่ามันได้ quest เนาะได้ quest มาในตัวด้วยอ่ะเลือก Infinity เลยแต่ถ้าเกิดอยากจบไวก็ด่านสุดท้าย อ่ะด่านนี้แล้วกันจะได้แบบเก็บ quest ไปในตัวด้วย อ่ะเริ่มเลย โอเคเราเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องเดินไปไหนนะเราจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ เราแค่ตั้งแค่3ปุ่มเท่านั้นเนาะปุ่มแรกอ่ะปุ่ม1บวกขึ้นมาก่อนปุ๊บมันจะมาปุ่มตรงกลางใช่ไหมเราก็เลือกเลยเอาไว้ตรงนี้ Super Fast Wave เนาะอ่ะเลือกไว้ตรงนี้แล้วก็กดไปเลยปุ๊บปุ่มที่2เปิดเพิ่มขึ้นมาอีกเอาไว้ตรงโอเคตกลงให้เริ่มโบสเนาะปุ่มที่3ก็อยู่ประมาณข้างบนรูปเงินนี่แหละหรือไม่งั้นก็รอมันจบก่อนก็ได้อ่ะเราก็กดเริ่มไปเลยระหว่างนี้เราก็รอไม่ต้องทำอะไรปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละเดี๋ยว wave มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพระจันทร์กับเพชรเราก็จะได้เยอะด้วยเราก็ได้เวลด้วยนะมันได้เวลไปในตัวด้วยอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเพราะช่วงแรกๆต้องฟาร์มอันนี้ก่อนถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวละครหรือว่ามีตัว buff ดีๆเนาะอ่ะดูเป็นแนวทางได้อ่ะปล่อยไปเลยเดี๋ยวเร่ง speed ให้แล้วกัน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เนาะได้ประมาณ60 wave อันนี้แค่ยืนเฉยๆนะยังได้เพชร 1,000 แล้วก็พระจันทร์ 3,000 เลยคิดดูดิถ้าเกิดเปิดทั้งวันทั้งคืนนะมันจะได้เท่าไหร่อ่ะได้เป็นล้านเลยนะก็ดูเป็นแนวทางได้โอเคแล้วถ้าเกิดเราจบแล้วใช่ไหมก็ปุ่ม3เนี่ยเราก็เล็งไว้ให้ดีๆว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะนี่เริ่มปุ๊บอะไรอ่ะลองเล่นดูก่อนก่อนจะออกเนาะปุ๊บอ่ะเห็นปะมันก็จะกดให้เราอัตโนมัติประมาณนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ก่อนจะออกก็บันทึกไว้ก่อน แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยว่า AFK อะไรก็ว่าไปเนาะ AFK in ใช้ได้หมดเลยนะทุกด่าน in ทุกด่านตั้งปุ่มเหมือนกันหมดเลยอ่ะตั้งไปเลย AFK นี่ประมาณนี้เนาะ in อ่ะกด save แล้วก็กด save ตรงนี้ด้วยนะ นี่ขวาล่างนะนี่ save ปุ๊บเวลาเราจะเรียกใช้ก็กดโหลดมาแล้วก็ AFK in ปุ๊บมันก็จะตั้งค่าให้เราเลยปุ่มที่เราเคยตั้งไว้เนาะใช้ได้ทุกด่านนะใช้ได้ทุกด่านหมายถึงว่าที่เป็น Infinity นะที่หรือว่าเฉพาะด่านที่เราไม่ต้องตั้งตัวก็จะประมาณนี้ก็จะง่ายอยู่ โอเคถ้าเกิดเรา AFK เสร็จแล้วฟาร์มเพชรได้เยอะแล้ว เราจะไปทำอะไรใช่ไหม ไปดูกันเนาะโอเคสมมุติว่าเราฟาร์มมาได้สัก 600,000 แล้วกันแล้วก็ gem อีกแล้วก็เอามาสุ่มตัวละครนะเอามาสุ่มตัวละครได้เลยอยู่ที่เอสคานอตรงนี้นะเอามาสุ่มได้เลยนะสุ่มอันแรกนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเนาะเพชรเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องไปซื้อของก่อนนะไปซื้อของก่อนเพื่อเพิ่มดวงเนาะมาที่อีเวนต์ตรงนี้เลย นี่เพราะว่าตรงนี้ใช้พระจันทร์ซื้อเนาะมันก็จะอันละพันอันละ500เนี่ย เราก็ซื้อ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 ไปเลยอ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดูก่อนอ่ะซื้อไปสักหนึ่งอ่ะขวดหนึ่งมาได้15นาทีนะก็เราจะสุ่มกี่ชั่วโมงอ่ะเราก็ใช้ไปเลยเต็มที่ใช้ให้เต็มที่นะ อ่ะเราก็ไปสุ่มแล้วก็อย่าลืมกดใช้ด้วยล่ะกดใช้ด้วยนะ potion อ่ะเลือกมาที่ potion แล้วก็กดใช้ไปเลย อ่ะนี่กดปุ๊บเห็นนะมันจะมีเวลาขึ้นด้านซ้ายปะ15นาที แล้วก็กดสุ่มไปเลย เราจะสุ่มทีละเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบเลยจะสุ่มทีละ100ก็ได้ไวดี สุ่มให้ได้ตัวพวก Exclusive เนี่ย Legend จะปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะถ้าเกิดอยากสุ่มแบบไม่ให้เสียเวลาก็ ให้ปิด Legend ด้วยนะไม่งั้นช่องจะเต็มไวแต่ถ้าเกิดอยากได้ reroll เอา Legend ไปสุ่มก็ได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ช่องกระเป๋าเต็มนะอาจจะต้องขยายกระเป๋าก่อน กระเป๋าเราน้อย อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ขยายช่องเสร็จแล้วเนาะถ้าเกิดเป็นสายฟรีอย่างเราก็จะขยายได้แค่200ช่องเนาะแต่ถ้าเกิดอยากได้300ก็ต้องสนับสนุนเกมโดยการเติม game pass ตรงนี้นะมันจะมี game pass กระเป๋าอยู่นี่สามารถสนับสนุนได้แค่99 Robux เองก็ทำให้กระเป๋าเพิ่มได้อีก100ช่องแล้วนะโอเคเราก็สุ่มได้เลยถ้าเกิดเราได้ตัวเยอะๆใช่ไหมเราก็เอาไปย่อยได้นะเดี๋ยวลองสุ่มก่อนเดี๋ยวพาไปย่อยแล้วกันให้ดูเป็นแนวทางสำหรับการหา reroll ช่วงต้นเกมเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็สุ่มหมดแล้วนะ600,000ที่เราสุ่มมาไว้เนาะก็เอาไปแลก reroll กันดีกว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าหาตรงไหนเนาะ warp มาที่อัปเกรดนะครับผมแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยหานี่เลยนะครับผม นี่ อาเบโดตรงนี้นะ เราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวไหนย่อยบ้างอะเนาะนี่ ก็แนะนำว่าให้ล็อกไว้ก่อนเผื่อบางตัวเราหายนะก็ล็อกไว้ก่อนอย่างเช่นเราจะล็อกตัวนี้ไว้ ตัวที่เราใช้บ่อยๆล็อกไว้เลยอันตรายนะเผื่อมันจะหาย หลังจากที่เราล็อกเสร็จแล้วก็มาเลือกย่อยได้เลยนะส่วนตัวจะย่อยแบบ ทีเดียวหมดเลยนะ ย่อยหมดเลย Exclusive อุ๊ยเดี๋ยวตัวนี้หายเราลืมล็อกตัวนี้นะแล้วก็ นี่ตัวรับด้วย1ตัวเพื่อแลก reroll นะแล้วก็แลกได้เลยเนาะ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมได้ reroll มาใช้ละ500นะทีนี้เราก็มี reroll ใช้ละ ขอ save รูปไว้ก่อนนะเอาไว้ทำรูปปกเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็ จะได้ทองด้วยเห็นปะได้ทองด้วยตอนที่เราสุ่มตัวเราก็ย่อยตัวไปในตัวเนาะเห็นปะเราจะได้ทองด้วยแล้วก็เพชรเหลือเราจะมาสุ่มต่ออีกก็ได้นะเผื่อบางทีเราอยากได้แบบซงจินอูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็มาสุ่มซงจินอูก็ได้เนาะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า1ล้านจะพอหรือเปล่าซงจินอูจะอยู่ตู้ปกตินะใช้เพชรปกติตรงนี้นะ เห็นปะนี่ นี่อยู่นี่นะครับผมนี่ตัวแรกเลย โอกาสออกเท่าๆกันนะ มันมี 2 ตัวนั่นตู้รับตัวนี้ โอเค แล้วก็ริมูรุเข้าด้วยตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะมันสามารถ EVO เป็นแบบกรอบแดงได้นะ ก็ สุ่มได้นะ ถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยมีตัวละครดีๆใช้ก็สุ่มไปใช้ได้นะครับผม โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละ วิธีการฟาร์ม reroll ฟาร์มพระจันทร์เนาะ ดูเป็นแนวทางได้นะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่แล้วด่านที่แบบ ยังไม่ค่อยเล่นเก่งมากเท่าไหร่ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ก่อนเนาะโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าไปแล้วครับผม และสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะก็สามารถ มาจ้างพี่ฟาร์มได้นะ พี่สามารถปล่อย AFK หรือว่าฟาร์มด่านต่างๆให้ได้นะครับผมช่วงนี้ก็รับฟาร์มอยู่ AFK อยู่เหมือนกัน มาปล่อยฟาร์มได้ถ้าไม่มีเวลาเล่นนะเนาะหรือว่า ทำอย่างอื่นเล่นหลาย map อะไรเงี้ยก็เอามาให้พี่ฟาร์มได้นะครับผมไปแล้วครับผมฝากร้านแค่นี้แหละก่อนไปเนาะขอฝากเล็กๆน้อยๆเนาะ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมกดเข้ามาได้ หรือว่าพิมพ์ชื่อเพจตามชื่อช่องพี่เลยก็ได้นะครับผมชื่อเดียวกัน พี่ดูแลทุก ID เนาะ